ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสวนไผ่หลังบ้านนะคะ เราปลูกไผ่ผสมกับกล้วยไว้นะคะ จะเป็นกล้วยนาคยักษ์นะคะ ผสมกับไผ่หกหวานและไผ่ยักษ์หวานหอมใบเตยนะคะ แล้วเราก็ได้มาแต่ง กิ่งแต่งกอแต่งใบกล้วยนะคะ วันนี้ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่องว่างระหว่างไผ่เราก็นำกล้วยมาปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ เป็นกล้วยนาคนะคะ กล้วยนาคยักษ์ สวนผสมค่ะ เป็นสวนผสมแบบ พื้นบ้านแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีระบบน้ำนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสวนไผ่นะคะ ด้านล่างก็จะมีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์ มีต้นผักหวานป่าทุเรียน มังคุด มะไฟนะคะ แล้วก็ จะมีต้นสักนะคะ ไม้ยืนต้นและไม้กินผลและไม้ล้มลุกนะคะ ผสมกันอยู่ในสวนนี้ค่ะ